สำหรับความอุดมสมบูรณ์ในย่านนี้นะคะ ก็มีห้างดังอย่าง The Emporium The เอ็มควอเทียร์ นะคะ ที่นี่นะคะ One Bedroom เนี่ยเริ่มต้นที่ หกสิบ กว่าตารางเมตรเลย ไปจนถึงห้องที่มีไซส์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร หรือใครเองเนี่ยที่อยากได้บรรยากาศที่เหมือนบ้านนะคะ ก็เปลี่ยนมาอยู่เป็นคอนโดที่พื้นที่ใช้สอยเทียบเท่ากับบ้านได้ สวัสดีค่ะ The Sneak อี พี นี้นะคะ ดาพาทุกคนมาดูคอนโดไซส์ใหญ่ใจกลางเมืองค่ะ อยู่ในโซนทองหล่อพร้อมพงษ์นะคะ กับโครงการที่ชื่อว่า s47 Sukhumvit Condominium ค่ะ โครงการนี้นะคะ เขาจะมีห้องตั้งแต่ one bedroom ไปจนถึง four bedroom แล้วก็รูปแบบ Duplex ด้วยค่ะ โดยพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นนะคะ ก็อยู่ที่ หกสิบ กว่าตารางเมตรแล้วค่ะ ใครที่มองหาคอนโดไซส์ใหญ่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านบาท ต้องไม่พลาด The Sneak อี พี นี้ค่ะ โครงการในโซนพร้อมพงษ์ทองหล่อเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายรูปแบบให้เลือกมากๆเลยค่ะ ทั้งแบบ High Rise Low Rise มือหนึ่งแล้วก็มือสองนะคะคำถามคือตัวเลือกเยอะแบบเนี้ยโครงการนี้มีจุดที่แตกต่างอะไรจากโครงการอื่นบ้าง คือดามองว่ามีอยู่ สาม ปัจจัยด้วยกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนดูแล้วจะสามารถตัดสินใจได้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือขนาดพื้นที่ใช้สอยค่ะ เพราะว่าคอนโดมือหนึ่งในย่านนี้เองนะคะ ถ้าเป็นห้อง one bedroom เนี่ยขนาดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าตารางเมตร ไปจนถึง สามสิบ กว่าตารางเมตรค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ one bedroom เนี่ยเริ่มต้นที่ หกสิบ กว่าตารางเมตรเลย ไปจนถึงห้องที่มีไซส์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ซึ่งอันเนี้ยได้เลยมองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยแบบอยู่สบายนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวได้ หรือใครเองเนี่ยที่อยากได้บรรยากาศที่เหมือนบ้านนะคะ แต่แทนที่เราจะไปซื้อที่ดินใจกลางเมืองเราสร้างบ้านเองใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนมาอยู่เป็นคอนโดที่พื้นที่ใช้สอยเทียบเท่ากับบ้านได้ อันนี้ก็จะคุ้มค่ากับมูลค่าเงินมากขึ้น แล้วด้วยราคาของที่นี่เองนะคะ เริ่มต้นต่อตารางเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ แล้วก็ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ อย่างที่สองค่ะก็คือเรื่องของ privacy ค่ะ เพราะว่าจำนวนยูนิตของที่นี่มีแค่ สี่สิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้นเอง บรรยากาศในโครงการเองเนี่ยก็จะไม่วุ่นวายแล้วก็พลุกพล่านจนเกินไปด้วยนะคะ แล้วก็จำนวนยูนิตต่อชั้นค่ะ จะอยู่ที่เพียง เก้า ยูนิต การออกแบบผังของเขาเนี่ยก็สอดคล้องกันไปด้วยนะทุกคน เพราะเขามีการออกแบบผังเนี่ยให้เป็นรูปแบบ Single Lot Corridor ก็คือว่าเราจะไม่มีเพื่อนบ้านเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามค่ะ บรรยากาศเนี่ยใครที่ชอบแบบความเป็นส่วนตัวจ๋าๆเลยอะดามองว่าโครงการนี้น่าสนใจนะคะ และสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือรูปแบบห้องค่ะ เพราะว่าที่นี่เองนะคะเขามีห้องเป็นแบบ duplex อย่างห้องที่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่มีแค่ห้อง duplex อย่างเดียวนะคะ แบบ simplex เองก็มี แล้วก็มีให้เลือกตั้งแต่ห้อง one bedroom ไปจนถึงห้อง four bedroom หรือว่าห้อง penthouse เลยด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอ่ะชอบบรรยากาศที่มันดูโอโถง feeling เหมือนบ้าน โครงการแบบนี้น่าสนใจค่ะ เพราะต้องบอกว่าถ้าจะหาคอนโด low rise ที่จำนวนยูนิตน้อย ได้ห้อง duplex แล้วอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้จะหาได้ค่อนข้างยากค่ะ ห้องแรกนะคะที่จะพาทุกคนมาดูกันก็คือห้อง two bedroom แบบ duplex ค่ะ อันนี้เองนะคะจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร ก็เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับบ้านไซส์ compact หลังหนึ่งเลยนะทุกคน โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านบาทค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องนะคะ เขาก็จะมีการติดตั้ง digital door lock แล้วก็ video door phone มาให้เป็นมาตรฐานเลยค่ะโถงทางเข้าเข้ามานะคะ ก็จะแจกออกเป็น สอง ทางค่ะ ด้านขวามือของดานะคะ คือเขาจะมีห้องน้ำแบบ powder room กับห้อง storage เอาไว้ให้ด้วย ซึ่งห้องนี้เองเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะ เราสามารถที่จะวางพวกกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ได้สบายๆ หรือว่าพวกถุงกอล์ฟก็ได้ค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือของดานะคะ คือจะเป็นห้อง maid ค่ะ หรือว่าห้องแม่บ้าน แล้วก็มีห้องน้ำ maid ในตัวด้วยนะคะทุกคน ถัดมาค่ะก็จะเป็นพื้นที่ common area แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเป็น common area ค่ะ คือเขาจะมีโซนที่เป็นโซนครัว แต่รูปแบบการออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะครัวเปิด หรือว่าการทำเป็น pantry ครัวฝรั่งแบบนี้นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเราจะได้เป็นมาตรฐานในทุกๆห้องเลยนะคะ โดยวัสดุของเขาเนี่ยบริเวณ top ครัวเองค่ะ ก็จะได้เป็นหินควอตซ์นะคะ ซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็แกร่งทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็การ built in ของเขาเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็คือเราจะได้ตามมาตรฐานทั้งหมดเลย รวมไปถึง hob hood เองจากแฟรงเก้ด้วยค่ะ สิ่งที่จะไม่รวมนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ พื้นที่บริเวณครัวเองเนี่ยคือเขาจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ แบบนี้เองเนี่ยจะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ common area ค่ะ หลักๆ แล้วอ่ะเขาจะทำเป็นพื้น engineering wood ปู pattern แบบ herringbone ค่ะ ห้องนี้เองนะคะทุกคนคือก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่เขาทำเป็นห้อง storage ค่ะ มาดูไฮไลท์ของห้องนี้กันบ้างค่ะ ก็คือพื้นที่ common area ตรงนี้คือเขาออกแบบให้เป็นลักษณะของ open space นะคะ คือพื้นที่อ่ะถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ทางโครงการเองอ่ะคือเขาจัดวางแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไซส์ใหญ่ทั้งหมด อย่างเช่นโซนพื้นที่รับประทานอาหารคือโต๊ะใหญ่มาก แล้วก็รองรับได้ประมาณสัก ห หกถึงแปด ที่นั่งเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้เองเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยแหละค่ะ เขาทำมาให้ดูว่าชุดโซฟา คือเราวางแบบ สาม ที่นั่งพร้อมกับ sofa bed ก็ยังเหลือ space อยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเองเราจะทำเป็นเหมือนกับโต๊ะทำงานไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พื้นที่ตรงนี้เองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยค่ะ เพราะว่าได้ฝ้าเพดานนะคะ สูงตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสาม เมตร รวมถึงตรงบริเวณด้านหน้าห้องเองนะคะ คือเขาก็จะให้กระจกเนี่ยที่เป็น high ceiling ค่ะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย บรรยากาศตรงนี้มันเลยค่อนข้างโปร่งโล่ง แล้วก็ได้ feeling ที่เหมือนบ้านนะทุกคน ตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีบันไดใช่ไหมคะ ที่เชื่อมต่อไปยังชั้นสองค่ะ ลักษณะบันไดของเขาเนี่ยดามองว่าการทำขั้นบันไดอะไรต่างๆอ่ะคือเดินได้ง่ายเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่มีขั้นสามเหลี่ยมด้วย วัสดุที่เขาใช้นะคะ พวกราวจับแล้วก็ที่เป็นลูกนอนเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้จริง ส่วนตรงที่เห็นเป็นกระจกแบบนี้คือดามองว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้บันไดอ่ะมันดูโปร่งมากขึ้น และถ้าสังเกตด้านบนค่ะทุกคน คือที่ชั้นสองเองอ่ะเขาจะใช้กระจกค่อนข้างเยอะมากเลย คือเพื่อให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันได้เชื่อมต่อกันมากขึ้น แล้วก็บรรยากาศของห้องนอนก็จะดูโปร่งด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะสำหรับชั้นสองนี้เองเนี่ยจะมีห้องนอนทั้งสองห้องค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยออกแบบให้เป็น Master Bedroom ทั้งสองห้องเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพามาดูห้องนอนรองกันก่อนค่ะ ห้องนี้เองเนี่ยไซส์ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ เราสามารถวางเตียงไซส์แบบ ห้าถึงหก ฟุตได้สบายๆ รวมถึงยังมีพื้นที่ทางเดินรอบข้างได้อยู่ค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะคือเขาก็จะให้เป็นการ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แบบนี้เป็นมาตรฐานเลยนะทุกคน มาดูที่โซนด้านหลังตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของห้องน้ำส่วนตัวของห้องนี้ค่ะ ภายในห้องน้ำเองค่ะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งพร้อมกับการกั้นฉากกั้นกระจกมาให้เรียบร้อยนะคะ ประตูตรงนี้เองค่ะทุกคนถ้าสังเกตแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าพอเป็นห้อง duplex ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีประตูถึงสองชั้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูชั้นที่สองที่ออกไปยัง corridor ได้ค่ะ และห้อง Master Bedroom นี้นะคะ ก็คือจะได้เป็นห้องที่ขนาดใหญ่มาก ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ จนถึงด้านหลังเลยนะคะ จะมีความยาวที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบ่งฟังก์ชันออกมาได้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนค่ะ อย่างโซนด้านหน้าเองนะทุกคนคือเราสามารถทำเป็น walk-in closet ได้เลย อย่างห้องตัวอย่างอ่ะเขาก็ทำมาให้ดูว่าด้านนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าแบบเต็มพื้นที่ได้ และบริเวณนี้เองค่ะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบ full height นะคะ ดังนั้นถ้าเราเปิดมู่ลี่ออกมาเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยจะค่อนข้างโปร่งดีทีเดียวค่ะ ใครจะจัดพื้นที่เป็นเหมือน working space ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนเตียงนอนค่ะทุกคน คือพื้นที่บริเวณนี้เองอ่ะ เราจะวางเตียงไซส์ ห้าถึงหก ฟุตได้ สบายๆนะคะ ยังมีทางเดินโดยรอบให้เดินได้ง่ายอยู่ค่ะ และห้องน้ำของห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะพิเศษขึ้นมาค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบให้เป็น Sexy Bath นะคะ มีกระจกตรงนี้เพื่อให้แสงสว่างเนี่ยส่องเข้ามาถึงภายในห้องน้ำได้ด้วย แล้วบรรยากาศภายในห้องน้ำเองเนี่ยเขาก็ให้bathtub หรือว่าอ่างอาบน้ำมาเป็นมาตรฐานด้วยค่ะ และอีกห้องหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้อง two bedroom ค่ะ ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านบาทนะคะ ห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด ตารางเมตรนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาจะเป็นห้อง simplex มีขนาดฝ้าเพดานสูงอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะคะ ต้องบอกว่าห้องนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นห้องหัวมุมอาคาร ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยจะได้ช่องแสงถึง สอง ฝั่งด้วยกัน ก็คือฝั่งด้านข้างด้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะทุกคน บริเวณพื้นที่ตรงนี้เข้ามาตอนแรกนะคะ ก็จะเป็น common area ค่ะ ซึ่งเขาออกแบบให้เป็นลักษณะของ open space นะคะ ให้พื้นที่แต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน บรรยากาศก็จะดูโปร่งโล่งมากกว่าการที่จัดสรรพื้นที่ให้มันเป็นสัดส่วนนะทุกคน ตรงนี้เองเนี่ยคือเขาจะทำให้เป็นแบบ pantry ลักษณะ pantry เขาอ่ะจะเป็นรูปตัว L นะคะ แล้วก็สเปควัสดุต่างๆ ก็จะเหมือนกับห้อง two bedroom แบบ duplex เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารค่ะ ซึ่งด้วยไซส์แล้วนะทุกคนเราสามารถที่จะวางโต๊ะกินข้าวแบบสี่ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ไฮไลท์ของพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็คือโซนนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่า living area เนี่ยเขาจะอยู่ติดกับหน้าต่างนะคะทำให้เราสามารถ take view ได้รวมไปถึงแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้ดีค่ะ บริเวณนี้ค่อนข้างจะไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดดูจากการวางเฟอร์นิเจอร์ของเขาแล้วเนี่ย คือไม่ว่าจะวางชุดโซฟาแบบมี sofa bed ด้วย แล้วก็โต๊ะทำงานด้านหลังก็ยังได้นะคะ พื้นที่อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นมุมวางทีวี ซึ่งผนังเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างแล้วก็สูงนะคะ ใครที่อยากจะได้แบบพื้นที่โชว์ของเนี่ยดาก็แนะนำให้ built in ได้เลยเต็มที่ค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนก็คือตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแบบ corridor ลึกเข้าไปใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการแบ่งโซนนิ่งละระหว่างแบบ common area แล้วก็ private space นะคะ ฝั่งขวามือของดาเนี่ยเป็นห้องน้ำค่ะที่ใช้ร่วมกันระหว่าง common area แล้วก็ห้องนอนที่สองนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องนอนที่สองกันสักนิดนึงค่ะ คือบริเวณห้องนอนที่สองเองค่ะ ด้วยไซส์แล้วเนี่ยสามารถวางเตียงแบบ ห้า ฟุตได้สบายๆนะคะ มีมุมที่เขา built in ตู้เสื้อผ้ามาให้ แล้วก็บริเวณปลายเตียงเองค่ะ ก็จะมีมุมสำหรับการทำเป็น working space เล็กๆ หรือว่าจะวางทีวีก็ได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะได้กระจกเนี่ยไซส์ใหญ่แล้วก็เหมือนจะเต็มผนังเลยนะทุกคน มาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom กันบ้างค่ะ ตำแหน่งของห้อง Master Bedroom นะคะ เขาจะอยู่ด้านในสุดเลย ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น สอง โซนด้วยกันนะ คือโซนฝั่งเนี้ยก็จะเป็นโซนเตียงนอนนะคะ วางเตียงไซส์ประมาณ หก ฟุตได้เต็มที่ แล้วก็ด้านข้างเองเนี่ยก็ได้กระจกไซส์ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งค่ะก็จะเป็นมุมแต่งตัวละ มุมแต่งตัวตรงเนี้ยก็จะมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้ให้ ไฮไลท์เลยเนี่ยก็คืออยู่ที่ห้องน้ำค่ะ เพราะว่าห้องน้ำมาถือว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ วาง bathtub ไว้ให้ แล้วก็มีมุมที่เป็น shower area ตรงนั้นนะคะ ที่จะได้กระจกทรงสูงนะคะทำให้บรรยากาศภายในห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างโปร่งโล่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เน้นความ privacy นะคะ จะติดมู่ลี่เพิ่มหรือว่าติดฟิล์มฝ้าก็ได้ค่ะ ดูบรรยากาศภายในห้องกันไปแล้วนะคะ จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบของโครงการกันบ้างค่ะ ซึ่งที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ เขาจะอยู่ในซอยสุขุมวิท สี่สิบเจ็ด ก็คือซอยด้านหลังของดานี่เองค่ะ จุดสังเกตหน้าปากซอยเลยก็คือ Rain Hills นะคะ ซึ่งเป็นเหมือน community mall ที่มีทั้งร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านกินดื่มรวมไปถึงคาเฟ่ด้วยค่ะ ซึ่งซอยนี้จะเป็นลักษณะของซอยตันนะคะ แล้วก็บรรยากาศภายในซอยเองเนี่ยก็จะมีบ้านพักอาศัยสลับกับ condominium ทำให้บรรยากาศในซอยเนี่ยไม่พลุกพล่านวุ่นวายมากค่ะ โดยซอยนี้เองนะคะจะอยู่ระหว่าง bts สอง สถานีค่ะ ก็คือสถานีพร้อมพงษ์ค่ะ ระยะห่างจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร และอีกสถานีหนึ่งก็คือทองหล่อระยะห่างประมาณ เก้าร้อย เมตรค่ะสำหรับความอุดมสมบูรณ์ในย่านนี้นะคะ อย่างหน้าปากซอยเองก็มี Rain Hills แล้วก็ส่วนที่ติดกับสถานีพร้อมพงษ์ก็มีห้างดังอย่าง The Emporium The เอ็มควอเทียร์ นะคะ รวมไปถึงโรงเรียนชื่อดังในย่านเยอะมาก และก็ของกินอีกเพียบเลยค่ะ โครงการนี้เองนะคะ พอเป็นระดับ segment ที่มีราคาต่อตารางเมตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกลางขึ้นไปเนี่ยทุกคน คือต้องบอกว่าการออกแบบของเขานะคะ มันก็ต้องตอบโจทย์กับ target ของเขาด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่อยู่ในอาศัยในราคาระดับประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวกันอยู่แล้ว ซึ่งที่จอดรถเองนะคะ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนเขาพิจารณากันค่ะ อย่างที่นี่ค่ะ เขาจะมีจุดจอดรถให้ทั้งหมด สาม ชั้น basement นะคะ รวมจำนวนที่จอดรถแล้วอยู่ที่ ห้าสิบสอง คันแบบไม่รวมซ้อนคัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับคอนโดใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ รวมไปถึงยังมีจุด อี วี Charger ให้ สอง จุด เพื่อรองรับการชาร์จแบตของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยค่ะ Facility ของโครงการนี้นะคะ จะมีอยู่ สอง ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่พักคอยแบบ Semi Outdoor นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่โครงการค่ะ ส่วนชั้นหลักเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น แปด ด้านหลังของดานะคะ จะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำซึ่งเขาจะออกแบบให้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ แล้วก็มีความยาวสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ หกจุดสี่ เมตรค่ะทุกคน พื้นที่ตรงนี้เราสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายกันได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะก็จะมีห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งภายในเนี่ยก็สามารถออกกำลังกายพร้อมๆกันได้ประมาณสักสามคนนะคะ ภายในห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายเองก็จะมีการเตรียมส่วนของซาวน่าแล้วก็ steam ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ s 47 Sukhumvit Condominium ค่ะนามองว่าโครงการนี้นะคะ น่าสนใจสำหรับใครที่มองหาคอนโดไซส์ใหญ่ใจกลางเมืองค่ะ ในโครงการที่แบบเพื่อนบ้านไม่เยอะมากไม่วุ่นวายจนเกินไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจโครงการนี้ค่ะ สามารถ walk in เข้ามาดูบรรยากาศโครงการแล้วก็ห้องตัวอย่างกันได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ThinkofLiving ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ The Sneak ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ